อันน่ะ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 มีแบบหันมาดูด้วยนะหันมาดูด้วยนะ เออ หันมาดูด้วยนะว่าแบบ แม่มองหรือเปล่า เออเออเออขาชี้ฟ้า เอาเข้าไป เออ แปรงขนได้ไหมขอแปรงขนได้ไหม ขอแม่แปรงขนได้ไหม นิ่งนิ่ง แปรงได้ไหมขนเนี่ยขนหย่อยๆเนี่ย เฮ้ย มาทำอะไร แต่เมื่อกี้ยังชักกระแดวกระแดวอยู่ไง ทำไมอ่ะ มาทำไมอ่ะ เออก็ไปชักต่อดิ เออ ไปชักต่อสิไปเลยแม่ไม่แคร์ แม่ไม่สน เอ้ย เอ้ย อย่าลุกล้ำอาณาเขตของข้า อย่าลุกล้ำอาณาเขตของข้าอย่านางจ่อยสี โทรเต็มหน้าเลยโทรศัพท์อะ รูปเต็มเนี่ยหน้าเต็มโทรศัพท์เลยไปเลยไปผลักอกก่อนอย่ามาลุกล้ำอาณาเขตของข้าเจ้าลงไปเดี๋ยวนี้เจ้าลงไปก่อนลงไปถอยถอยให้แม่ก่อนถอยถอยก่อนเร็วถอยถอยแย่หูดังแย่หูดังแย่หูดังเอาถอยถอยลงไปก่อนเร็วไม่ถอยแม่จะลุกได้ไงแน่ถอยอึ๊บโอ้ยถอยสิเดี๋ยวแม่กดแรงแล้วกระดูกหักแน่ ทำไม ทำไม กระเซาะกระเซิงสภาพ ฮะมีอะไร อยากได้ขนมฟรีๆไม่ได้เอาอะไรมาแลกกันเร็วเอาอะไรมาแลกก่อนทำยังไงเคยสั่งสอนไว้ตอนเด็กทำไงลองทบทวนความจำดิต้องทำไง อ่ะไปเอามาตรงนั้นแหละไปไปเอามาอันนึง เร็วตุ๊กตามาอันนึงมายิ้มหวานแม่ไม่ให้เออมายิ้มหวานแม่ไม่ให้ ไปสิลุกแล้วนี่ก็ไปเอามาเร็วเอาอะไรมาให้แม่เอาอะไรมาให้แม่ เอาอะไรมาให้แม่ เอามาตัวหนึ่งแล้วแต่ อันไหนก็ได้อันไหนก็ได้เอามา อันไหนก็ได้ไม่ได้อีกอ่ะเอามานั่นแหละนั่นแหละเอามา โอเคโอเค <laughs> อันไหนก็ได้เอามาให้แม่สิ ขนมมันอยู่ตรงนั้นรู้แต่ตุ๊กตาต้องเอามานี่ อย่ามาโวยเอาตุ๊กตามานี่เดี๋ยวอดนะหยิบมาหยิบมา อ้าวอ้าวอ้าวสติเสียแล้วเอาหยิบมาตุ๊กตาอยู่ไหน อ่างั้นไม่ให้ หยิบมานี่สิ โดนแม่นั่นเข้าไปเว้ยเสียศูนย์เลยตั้งสติ หยิบมาหนึ่งตัว เอามาอ่ะพี่เป็ดยักษ์ เอามาตรงนี้ เอามาตรงนี้ เออ ขึ้นมาถึงถึงอือหือมาโวยวายสวัสดี เดี๋ยวอด เดี๋ยวอด โอ้ยน้ำลายกระเด็นแล้ว อ้าว แล้วก็ไปเลยนะ ไปทำอะไรก็ไปนะ ห้ามมาปีนขึ้นมาอีก โอเค ไป นั่นแหละ ไป จบ จบ จบ